แล้วก็ถ้าแบบข้างมือข้างละสามเก้าเก้า อันนี้กับอันเดียวกัน ใช่อันเดียวกันค่ะ สมมติว่าถ้าจะเป็นสองอย่าง สองอย่างใช่ไหม ใช่สองอย่างข้อมือกับข้างคู่กัน แล้วก็มันจะมีข้างมือด้วย ข้างมือจะเป็นละเมตตาเป็นยันแนะนำเลยก็คืออยากให้สักยันต์สักยันต์
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านเลยที่ติดตามเพจหมอปุณสักลายมือเศรษฐีแก้
อาจจะสักยันต์แค่ยันเดียวนะ จะแนะนำ
กรรม
แล้วก็
พลิกชะตาเพชรบุรีนะครับ
แต่ถ้าสักลายมือก็คือ
วันนี้ก็หมอปุณก็ประจำอยู่ที่ตำหนักนะครับ
ถ้าจะสักยันต์เพิ่มเติม ก็สักยันต์ละลาย
ซึ่งตรงกับวันพุธที่
จะแนะนำ
สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
รับอยู่แล้วค่ะ จะบัตรคิว
ครับสำหรับใครที่ติดตามอยู่นะครับ หมอก็จะได้สัญจรไปที่อำเภอแกลงนะครับพรุ่งนี้ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบเจ็ด เนาะ สำหรับใครที่ต้องการติดตามไปนะครับ สัญจรพรุ่งนี้ที่อำเภอแกลงนะครับ จังหวัดระยองนะครับ อ่ามาสอบถามนิดนึงครับ มาจากที่ไหนครับ
เขาย้อย
ระเขาย้อย นึกว่าระยอง <laughs> เมื่อกี้พูดถึงระยอง ติดตามเพจเหรอครับ หรือว่ามีคนแนะนำ
ติดตามเพจและคนแนะนำด้วย
อ๋อ ก็คือเขาสักไปแล้วเขาไปบอกแล้วครับ หรือว่าแอบดูชีวิตเขา
<laughs> ใช่
แอบดูชีวิตเขานะครับ แล้วเขาก็
ดูการเปลี่ยนแปลง
เหมือนมีมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงขึ้น ในแนวทางที่ดีเนาะ เห็นในเรื่องอะไรครับ เรื่องครอบครัวหรือเรื่องโชคลาภอืมโอเคก็เลยตัดสินใจมา มาด้วยกันนะครับโอเคครับแล้ว เจอกันครับ มาจากที่ไหนครับผม
มาจากปทุมค่ะ
ปทุม
ปทุมธานี
ติดตามเพจแล้วครับ เคยสักหรือยังเอ่ย
ยังไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคย
เออมีคนแนะนำ
อ๋อไปสักมา
แบบนี้ได้ไหม
ได้ครับได้
อันนี้สักมาจากพิษณุโลก
ครับ ไม่เป็นไรครับ
มาสักทับได้ไหม
อะไรนะครับ
สักทับกันได้ไหม
เดี๋ยวให้หมอเขาดูให้
คือหมอก็จะสักเลยครับ ไม่ไม่ได้เหมือนเขาเรียกว่า ก็ก็สักไปเลย แต่ว่าคือสัก
แต่มีรอยรอยอย่างนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
หมอไม่หมอเขาเรียกว่าหมอได้ไม่ได้เลือกปฏิบัติหรืออะไร คือใครใครมาก็คือช่วยเปลี่ยนดวงหมด ครับ ขอบคุณครับ มาจากไหนครับ
ประจวบ
ประจวบ เมื่อคืนนี้หรือเปล่า
โทรมาเมื่อคืน
ที่โทรมาเมื่อคืน <laughs> โทรมาตีสามใช่ไหม
โอ้ไม่ใช่ครับตีสาม
ไม่ใช่ อ๋อตีสามมีคนโทรมานะเมื่อคืน <laughs> โอเค ติดตามเพจเหรอครับ หรือว่าติดตามเพจ นานหรือยังครับที่ติดตาม
อ่าสักปีกว่าได้
ปีกว่า อ๋อแล้วทำไมติดตามนานจังเลยทำไมเพิ่งมา
รอตัดสินใจ
อ๋อโอเคครับ สอบถามครับผมมาจากไหนครับ
ชะอำ
ชะอำติดตามเพจเหรอครับ หรือว่ามีคนแนะนำ
ติดตามเพจแล้วก็มีคนแนะนำด้วย
อ๋อโอเคครับ อ๋อแล้วก็หลาย ๆ คนนะครับอ่าพี่คนนี้มาแต่เช้าเลย ครับ มาจากที่ไหนครับ
ชะอำค่ะ
ชะอำ
ค่ะ
เห็นมามามาตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่เก็บบ้านเลย เห็นเห็นมานั่งรอ
อยากมา อยากมา
ติดตามเพจเหรอครับ หรือว่ามีคนแนะนำครับพี่
มีน้องข้างบ้านมาทำ
อืม ก็ชีวิตเขาปรับเปลี่ยนดีขึ้นเหรอครับ
ค่ะค่ะ
ก็ดีนะ แต่เขาเพิ่งมาเมื่องวดที่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่กลับมาอีก
อืม โอเคครับ ครับครับ ถามหน่อยครับ มาจากไหนครับผม
กรุงเทพครับ
กรุงเทพ ติดตามจากหน้าเพจหรือว่ามีคนแนะนำครับ
หน้าเพจครับ
หน้าเพจ นานหรือยังครับผม
ชั่วโมงเดียว
อ๋อ ชั่วโมงเดียว
ดูหน้าเพจชั่วโมงเดียวแล้วก็มาเลยครับ มาตั้งแต่มาถึงนี่ตอนตีสามแล้วครับ
อ๋อ ที่โทรหาเมื่อคืนเอาแบบนี่นี่นี่คนนี้เองที่โทร
ใช่ครับ ครับ
ที่โทรตีสามโอเคครับ ขอบคุณครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันข้างในครับผม
ยังไม่เลยบอกค่ะ บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดวันนี้ขอเปิดดวงเศรษฐีขอให้มีแต่ความสำเร็จค่ะ อธิษฐาน สาธุค่ะครูบาอาจารย์เปิดทางเปิดบารมี เกิดวันอะไรคะ
สามตุลา
จันทร์อังคาร
ครับ เก็บบรรยากาศทุกๆคนที่นั่งรอวันนี้ให้ดูนะครับ บรรยากาศดีมากครับ ฝนตกเย็นสบายไม่ร้อนเลย
อ๋อก็ อ๋อก็คือจะให้จะให้หมอเป็นคนจอง
จะให้ได้ยินคุย คุยจะบอกให้
อ่า
คนละเลย อิทธิพลอำนาจบารมีเปิดโชคเปิดลาภ
<laughs>